สวัสดีครับ Great Oriental Corporation ผมฤทธิรงค์วันนี้จะมาแนะนำและให้ความรู้เป็น EP ที่ 15 หัวข้อ Positioner Positioner เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน Control Valve ให้มีประสิทธิภาพเที่ยงตรงและแม่นยำมากขึ้น Control Valve คืออะไร Control Valve คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ควบคุมวาล์วโดยใช้ระบบไฟฟ้าหรือ Pneumatic แทนการใช้ระบบ manual โดย Control Valve จะรับสัญญาณมาจาก Controller เพื่อทำการควบคุมอัตราการไหลของของไหลที่อยู่ในระบบ เช่น ควบคุม flow ของน้ำ steam น้ำมัน หรือแก๊ส เป็นต้น ส่วน Positioner นั้นคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ควบคุม Control Valve ให้ทำงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำอีกทีหนึ่ง Positioner จะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณแรงดันลมขาเข้าก่อนเข้า Actuator ของ Control Valve เพื่อควบคุมการเปิดปิดของ Control Valve ให้ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องและแม่นยำ และ Positioner ยังมีเซ็นเซอร์สำหรับตรวจสอบตำแหน่งการเปิดปิดของ Control Valve เพื่อส่งสัญญาณกลับมายัง Positioner เพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกด้วย เราจะแบ่งประเภท Positioner ออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ตามการติดตั้งและการใช้งาน ประเภทแรกการติดตั้ง Positioner ไว้กับตัว Control Valve เลย ข้อดีของการติดตั้งรูปแบบนี้คือ 1. การติดตั้งนั้นทำได้ง่าย 2. การ maintenance ทำได้ง่าย และ 3. ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนั้นถูกกว่า ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งคือการติดตั้ง Positioner ในรูปแบบรีโมท คือการติดตั้ง Positioner ไว้แยกจาก Control Valve ข้อดีของการติดตั้งรูปแบบนี้คือเหมาะสำหรับหน้างานที่มีสภาวะอากาศเลวร้าย เช่น มีอุณหภูมิสูง มีความชื้นสูง มีสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อน 2. การติดตั้งในสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัด จะเหมาะกับการติดตั้งในรูปแบบรีโมท เพราะใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยกว่าในรูปแบบ compact และนี่คือหน้าตาของ Positioner ของทาง Siemens นะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นใหญ่ๆ และมีวัสดุห่อหุ้มตั้งแต่โพลีคาร์บอเนต อลูมิเนียม สแตนเลส จนถึงรุ่น Explosion Proof นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอ EP 15 Positioner ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เกรทรีวิว ฉบับให้ความรู้ ขอบคุณครับ